รายการบอกเล่า965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับในช่วง Healthy Talk นะครับรายการวันนี้นะครับเราได้เชิญคนที่มีประสบการณ์นะฮะในการดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจและใช้ชีวิตแบบปังๆมาบอกเล่าแบ่งปันเคล็ดลับนะฮะที่ไม่ลับทุกสัปดาห์กันนะครับและสัปดาห์นี้นะครับเป็นคุณสุรนันท์เวชชาชีวะนะครับหรือว่าคุณปุ้มนะฮะเจ้าของร้าน Brainwake นะครับขายอาหารกาแฟแล้วก็เบเกอรี่นะฮะ และท่านยังเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับวันนี้มาคุยกันเรื่องของการดูแลสุขภาพกายใจทั้งช่วงโควิดแบบนี้ไหน สถานการณ์ที่เราเจอน้ำท่วมในหลายพื้นที่เนี่ยนะครับจะพยุงทั้ง สุขภาพจิตยังไงพยุงสุขภาพกายยังไงให้ไม่เป็นพิษและส่งผลต่อร่างกายนะครับวันนี้เรามาคุยพร้อมกันนะครับสวัสดีครับพี่ปุ้มสุรนันท์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั่วครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้ยินกันชัดนะ
ก่อนอื่นถามชัดเจนครับก่อนอื่นถามเรื่องร้านหน่อยฮะเป็นยังไงบ้างครับณสถานการณ์ตอนนี้
ครับผม ครับ <laughs> แม้จะถามเรื่องสุขคุยกันเรื่องสุขภาพจิตถามเรื่องร้านนี่ก็ สุขจิตตกทันทีเลย
คือผมเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายๆคนก็เจอสภาพแบบเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้คุณตั่ว เพราะว่า
ครับ
แล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คงทราบดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นทั้งโลก นะฮะคือถ้าเกิดเศรษฐกิจตกหรือว่าร้านเราตกอยู่ร้านเดียว
ครับ
ยอดขายตก เราก็คงกลุ้มใจมากกว่านี้
ครับ
แต่นี่มันก็เป็นสถานการณ์ที่ทุกคนเจอนะครับ แล้วก็ มันก็เป็นไม่ผมก็ไม่ค่อยชอบพูดหรอกว่าคงมีคนอื่นแย่กว่าเรา แต่ว่าผมก็มันก็แย่กันทุกคน นะครับเพียงแต่ว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรนะฮะอย่างของผมเนี่ยเมื่อก่อนในยุคที่รุ่งที่สุดเนี่ยมี
ครับ
8-9 สาขา
ครับ
ตอนนี้ก็กลับมาเหลือ2เหลือ2แล้วก็
อืม
ไอ้7 สาขานั้นก็คงปิดตายไปเลยครับ
ผมเป็นหนึ่งในลูกค้านะครับ ครับผมเป็นหนึ่งในลูกค้านะแล้วผมก็
ฮะ
ทานบ่อยโดยเฉพาะอยู่ทางโซนพระราม9เนี่ยครับ G Tower ในตอนนั้น
อ๋อ G Tower G Tower ไปก่อนเลยครับ
นะครับ อานั่นแหละเสียดาย มากเสียดายมากๆนะครับ
G Tower เป็น ใช่ครับแล้วก็ทุกแห่งเสียดายครับ แล้วก็
ครับ
เราก็ต้องขอบคุณอย่างคุณตั่วแล้วลูกค้าประจำของเราเนี่ย ก็ยังถามไถ่ถึงสาขาที่ปิดไป
ครับ
แล้วก็หลายคนก็ติดตามมาที่ร้านเดิมที่สุขุมวิท33
ครับ
แต่ทุกอย่างมันก็ต้องปรับตัวครับ มันก็ต้องปรับตัวโดยเฉพาะในช่วงที่ เราเปิดให้นั่งไม่ได้นะครับ เราก็ต้องผันมาทำข้าวกล่องทำ delivery ก็คงไม่ผิดกับคนอื่น
ครับ
นะฮะในขณะนี้เนี่ยก็พยายามให้มันรอด เราก็เชื่อว่าถ้าเกิดปลายปีประเทศเริ่มเปิดได้ คนฉีดวัคซีนมากขึ้นคนมีความมั่นใจมากขึ้นเข้าใจโรคนี้มากขึ้น แล้วก็เศรษฐกิจฟื้นตัวถ้าหมายความเรารอดถึงปลายปีเราก็น่าจะรอด
อืม
แต่ช่วงนี้ก็ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับทุกคนแหละครับ
ครับครับอันนั้นคือสถานการณ์โควิดที่ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อธุรกิจอยู่แล้วแหละนะฮะแต่ทีนี้มองไปข้างหน้า
ทุกคน
ทีนี้เราจะทำยังไงดีทั้งในแง่ของการทำธุรกิจเองแต่ผมเชื่อว่าภาพของโควิดมันก็ทำให้เปลี่ยนไปวันก่อนผมมีโอกาสคุยกับทางคุณหมอพี่ปุ้มในโรงพยาบาลเอกชนเขาบอกหลังๆมาเนี่ย
<laughs> ครับ
คนเข้าโรงพยาบาลน้อยลงไม่ใช่แค่กลัวโควิดอย่างเดียวนะฮะแต่ด้วยความที่คนสวมหน้ากากอนามัยเป็นหวัดกันน้อยลง
ครับครับ
โอ้ในภาพของสถานการณ์พอคนเปลี่ยนวิถีชีวิตมันก็เปลี่ยนไปในมุมของฝั่งร้านอาหารเองหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตที่เราถือว่าโลดแล่นมาทั้งวงการการเมืองหรือแม้กระทั่ง
ใช่ ใช่
ตะกอนทางความคิดที่เราตกผลึกถามพี่ปุ้มแบบนี้ว่า post COVID เราควรจะอยู่กับมันยังไงฮะ
post covid เนี่ยก็คงเป็นอะไรที่เป็นโจทย์อย่างสมมติผมทำเรื่องร้านอาหารเนี่ยนะครับแล้วผมก็ทำตอนนี้ก็ร้านอาหารละการเมืองไม่ได้เข้าไปยุ่ง
ครับ
แต่ร้านอาหารเนี่ยมันก็โครงสร้างรายได้มันเปลี่ยนแน่คุณตัว นะครับคือหมายความว่าเมื่อก่อนคนหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ยเราขายข้าวกล่องเราขาย
ครับ
delivery พอ เศรษฐกิจฟื้นเดี๋ยวทุกคนจะกลับมานั่งที่ร้านเต็มร้านเหมือนเดิม ผมมีความรู้สึกว่าคงไม่ใช่
ครับ
ผมคิดว่ารายได้อาจจะ 30-40% อาจจะ 50% หรือบางร้านอาจจะ 60-70% ด้วยซ้ำก็ยังคงอยู่ที่ delivery คือการ บรรจุหีบห่อส่งข้าวกล่อง ส่งอะไรที่คนทานง่ายๆนะครับแล้วก็ซื้อง่ายไปส่วนที่ร้านเนี่ยถามว่าจะมีคนกลับมานั่งไหมผมก็เชื่อนะครับเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมพูดกันง่ายๆนะฮะทุกคนก็ยังอยากเจอกันแต่การที่จะเจอกันและกันนั่งนานๆเนี่ย ผมว่าอีกปี2ปีเนี่ย ก็ยังไม่นั่งกันนาน
อืม
นะฮะคือนั่งกันถ้าเกิดไม่สนิทกันจริงๆไม่ชัดเจนกันจริงๆว่า ไม่ได้ฉีดวัคซีนมาครบอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไอ้ที่นั่งกันจะตั้งวงคุยกันเป็นชั่วโมงเนี่ยผมว่าก็ยากขึ้น
อืม
จริงๆนะฮะแต่มีในช่วง แรกๆแน่นอนไม่ได้เจอกันก็ต้องมาเจอกันแต่พอเข้าชีวิตปกติเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยน อย่างสมมุติ
ครับ
ผมอยู่ในบริเวณที่อาจจะมีสำนักงาน ออฟฟิศต่างๆผมก็เชื่อว่าธรรมชาติของออฟฟิศก็เปลี่ยน นะฮะที่จะทำงานกลับมาทำงานในอาคารออฟฟิศอย่างเต็ม 100% เนี่ย ผมก็คิดว่าไม่เกิดขึ้นนะ
ครับ
ผมคิดว่าหลายคนตอนนี้บริษัทเองก็เริ่มรู้ว่าอ้าว คนเหล่านี้ทำงานที่บ้านได้นี่
ครับ
นะทำงานที่บ้านก็อาจจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลไม่แพ้กับ มาทำงานที่ออฟฟิศ
อืม
แถมยังลดค่าใช้จ่ายออฟฟิศบางอย่างอีก นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้ธรรมชาติของการ
ครับ
ขายอาหาร การที่จะคนมานั่งในร้าน หรือคนที่จะทำแม้กระทั่งคนที่ขายพวกอาหารริมทางต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้
ครับ
ถามว่าผมมีคำตอบไหมก็ยังไม่มีทุกคนก็กำลังคิดกันอยู่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็ต้องเตรียมการนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างรายได้ที่เราปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างเช่นที่ ผมเริ่มแทนที่จะสต็อกเฉพาะอาหารก็ต้องสต็อกกล่องที่ใส่อาหารกล่องที่ใส่อาหารก็ต้องเป็นกล่องที่สะอาดนะครับ
ครับ
อาจจะต้องเป็น biodegradable
ครับ
คือย่อยสลายได้ง่ายแถมยังอาจจะต้องเข้าไมโครเวฟหรือว่ามีอะไรต่างๆมันก็มีค่าใช้จ่ายพวกนี้เกิดขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งวิธีการอุ่นอาหารเราก็ต้องมี ข้อความ ให้คนที่ซื้อนะครับเพราะว่าเขาไม่มากินที่ร้านเราละ
ครับ
นะฮะเขาไม่มากินที่ร้านเราเขากลับไปกินที่บ้านเขาอยากกินบอกอยากกินให้อร่อยเหมือนที่ร้านเราทำยังไงไอ้ของพวกนี้เราก็ต้องพัฒนากัน
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่เป็นต้นทุนแต่มันก็เป็นโอกาสทางธุรกิจ
อืม
นะฮะผมเองก็ยังที่พูดมาเนี่ยผมก็ยังทำไม่ได้ 100% นะเพราะว่าเราก็ค่อยๆปรับไป
ครับ
แต่ที่ร้านเองเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เรื่องของการรักษา
ครับ
ระบบสาธารณสุขในร้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าก็มีความจำเป็นมากขึ้นผมเชื่อเลยว่าเรื่องของแอลกอฮอล์เจล เรื่องของการวัดอุณหภูมิ คงไม่อยู่ที่ดีหมดไปภายในต้นปีหน้า
อืม
แล้วก็คงจะมีอะไรไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาตรฐานของร้านอาหารเองตอนนี้อย่างสมาคมภัตตาคารไทยอย่างอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีมาตรฐานออกมาซึ่งเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติเพราะว่าเราเชื่อว่าลูกค้าอยากมานั่งที่ร้านอยากมาสังสรรค์แต่ก็อยากให้มั่นใจว่าร้านสะอาดนะ
ครับ
พนักงานที่ให้บริการฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะเรามีการตรวจเช็ค นะครับเหมือนอสมทรู้สึกก็ตรวจเช็คตลอดเหมือนกันไม่ใช่
ครับๆต้องมาพ่นฉีดพ่นอะไรต่างๆอานะครับ
แย่จมูกกันตลอด ฉีดพ่นต่างๆอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
มันก็ต้องมีซึ่งเหล่านี้เนี่ย ทำได้แต่ก็ต้องพูดตรงๆคุณตัวอย่างร้านแม้กระทั่งร้านของผมเองเนี่ยมันก็กลายเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแต่เราก็คงปฏิเสธไม่ได้ในทางธุรกิจครับ
ครับ อืม อืมนะก็เป็นการ ดูแลคนที่มาใช้บริการของเราเพราะถ้าเขา
ใช่ครับ
ป่วยเขาก็มาทานเราไม่ได้มันก็เหมือนแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอันนี้มันเป็นต้นทุนที่เราต้องขยับปรับเพิ่มขึ้นในขณะที่
ครับ
revenue อาจจะน้อยลงตามสถานการณ์ของโควิดเนี่ยนะครับทีนี้ผมขออนุญาตกลับมาประเด็นนี้เพิ่มเติมครับจริงๆใน post COVID เองเนี่ย ภาพของพฤติกรรมคนเปลี่ยน ทีนี้ในแง่ของการปรับตัวธุรกิจเองอย่างที่เราบอกไปเราปรับตัวเยอะแต่ในแง่ของจิตใจมั่งนะครับ คือผมเชื่อว่าการที่จะ
ฮะ
drive ธุรกิจให้มันไปรอดได้เนี่ยส่วนหนึ่งพลังใจเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
แชร์เพิ่มเติมประเด็นนี้กับทางพี่ปุ้ยหน่อยว่าพี่ปุ้มเอง
ผม
มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
แหมพูดเรื่องนี้น้ำตาไหลเลย <laughs> คือจริงๆแล้ว ผมคิดว่าผมกลับไปนั่งคิดนะครับผมเองก็กลับไปนั่งคิดบอกว่า
ครับ
ถ้าเปิดร้านตอนหนุ่มๆเนี่ยนะ คงเจ๊งคง ดีเพรส กดดันในชีวิตไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรต่างๆเพราะว่ายอดขายมันตก แล้วบางทีเราก็แทนที่จะดูแลลูกน้องได้หมดเราก็ดูแลไม่ได้ครบ บางคนก็ต้อง จากกันไปอะไรพวกนี้นะครับก็จากกันด้วยดีแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ใครตกงานนะครับบางทีเขาก็ขอกลับต่างจังหวัดเขาอยู่กรุงเทพไม่ได้แล้วอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้จิตตก
ครับ
ผมก็บอกว่าผมก็นั่งคิดว่าถ้าเปิดตอนผมเป็นหนุ่มๆนี่ผมคงทนไม่ได้เหมือนกัน คงจะกดดันตัวเองมากกว่านี้แต่ความที่อย่างที่คุณตั่วแนะนำนะครับผมเคยอยู่ในการเมืองเคยทำธุรกิจมาจริงๆก็ไม่ใช่ธุรกิจแรกนะครับอาจจะเคยอยู่บริษัทใหญ่ๆแล้วก็ในการเมืองเองมันก็มีแรงกดดันเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาทำตรงนี้เนี่ย ถามว่าจิตตกไหมถามว่ารู้สึกไม่ดีไหมรู้สึกไม่ดีแต่ถามว่าเรารู้สึกปลงได้ง่ายขึ้นไหม มันก็ปลงได้คุณตั่วผมทำการเมือง
ครับ
เคยถูกรัฐประหารเคยนอนโรงแรมเคยนอนค่ายทหารมาแล้ว
ครับ
ไอ้เรื่องพวกนี้ถึงแม้มันจะคนละประเด็นกันแต่มันก็เหมือนกับเราก็ผ่านอะไรแปลกๆมาเยอะ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็เพียงแต่คิดต้องทำใจให้ได้ว่า สิ่งเหล่านี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วถ้าผ่านไปยังไงให้ดีที่สุด ดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง นะครับดีที่สุดสำหรับลูกน้องนะครับลูกน้องหลายคนก็มาบอกว่า เขาเรียกผมนายบ้างเรียกผมบอสบ้างบอสเป็นอะไรไม่ได้นะเนี่ยลูกหนูยังเล็ก
ครับ
ต้องรักษาสุขภาพมันก็เป็นการให้กำลังใจกันเป็นการดูแลจิตใจกันนะครับแต่เพราะว่าเราเคยผ่านเรื่องเลวร้ายมาเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ถามว่ามันเลวร้ายมันก็เลวร้ายนะ
ครับ อืม
แต่ว่าเหมือนกับว่าเราก็บอกเอ้ยไอ้เรื่องพวกนั้นเรายังผ่านมาได้เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เราผ่านได้
อืม
นะครับผมคิดว่า
ครับ
หลายๆคนที่เป็นนักธุรกิจหรือทำร้านอาหารรุ่นหลังนะครับรุ่นน้องๆที่เพิ่งเริ่มอ่ะเขามาคุยกับผมผมบอกโอ้ยทำใจน้องยังอายุ20-30ยังไปอีกไกลพี่นี่60แล้วไม่ยอมเรียกตัวเองว่าลุงนะเรียกว่าตัวเองว่าพี่พี่นี่ 60แล้วเนี่ยผ่านเรื่องมาเยอะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันผ่านไป
ครับ ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องทำใจให้นิ่ง ทำใจให้นิ่งแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหา
ครับ
ปัญหามันเยอะปัญหามันเยอะเหมือนกับ
อืม
ทำการเมืองปัญหาก็เยอะทำราชการปัญหามันก็เยอะทำธุรกิจปัญหามันก็เยอะถ้าเกิด
ครับ
อย่างร้านเราเนี่ยพอเอาเรื่องปัญหาใหญ่ลงมา มีเรื่องของโรคระบาดมีเรื่องของสุขภาพมีเรื่องของทำไมยอดตกเราจะขายอะไรที่คนอยากจะ ซื้อของเราไปกิน ถ้าคิดหลายเรื่องพร้อมๆกันเนี่ย มันหาทางไม่ออกไม่ได้ ก็ต้องแก้ปัญหาทีละปัญหา
อืม
ตื่นเช้ามามีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ส่วนระยะยาวเราก็ต้องพยายามอย่างที่คุณตั่วพยายามถามผมเนี่ยมองออกไหมระยะยาวว่ามันจะเป็นยังไงก็ตอบตรงๆว่ายังมองไม่ออกแต่มันก็เริ่ม
อืม ครับ ครับ
เห็นแสงสว่าง เริ่มเห็นแนวทางว่าเราจะทำยังไงในขณะเดียวกันมันก็จะทำให้จิตใจเรามีความหวังมากขึ้นเราก็ต้องถ่ายทอดเรื่องนี้ให้
อา ครับ
กับน้องๆที่พนักงานบริษัทด้วยเพราะว่า
อืม
ถ้าเขาจิตตกแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไปได้เราปลงได้แต่เขาจิตตกเขาห่วงครอบครัวเขา
อืม
มันก็ทรุดไปทั้งองค์กร มันก็มีหลายเรื่องที่เราในฐานะที่เป็นเจ้าของกิจการและยังต้องรับผิดชอบเขาอยู่ชีวิตเขาอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับเราก็ต้องทำสิ่งเหล่านี้ครับ
อาพอฟังจากทาง
ถ้าพู
ครับ
ดสั้นๆก็ทำใจ
ทำใจ <chuckles> มองอีกมุมหนึ่งนะ
<laughs> พูดง่ายแต่ทำยากนะ
<chuckles> เออซึ่งทำยากอะฮะ
พูดง่ายแต่ทำยาก
ฟังอีกมุมหนึ่งจากทางพี่ปุ้มเนี่ยมันเหมือนเราเปิดหนังสือ เล่มหนึ่งที่เราดูว่าเออที่ผ่านมาเราเคยผ่านอะไรมาบ้างมันก็เป็นฉากฉากหนึ่งที่มันผ่านมาแล้วนะครับแต่ข้างหน้าต่างหากที่เราจะเปิดบทใหม่มันอยู่ที่เราแล้วแหละนะครับซึ่งคนในองค์กรของเรามันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กรของเราไปไม่ได้แค่ต้องดูแลสุขภาพจิตของเราอย่างเดียวแต่ต้องดูแลคนรอบๆข้างเพื่อไปด้วยกันด้วย
ครับ ใช่ ใช่ ถ้าเขาไม่มีกำลังใจเราก็ไม่มีกำลังใจ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
เขาไม่มีกำลังใจเขาทำงานไม่ดี ไอ้ผลกระทบทางธุรกิจมันก็ยิ่งมากขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับ
เราเหมือนกับเป็น หัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์
ครับ
เราไม่ได้เป็นเจ้าของเราเป็นหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์เราต้องไปคอยให้กำลังใจเขาทำอะไรผิดเราค่อยช่วยเขาแก้ปัญหามันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ในการทำงานแต่ว่าที่สำคัญคือการให้กำลังใจ นะครับแล้วก็ดูแลชีวิตเขาด้วยเพราะว่า ชีวิตเขาไม่ได้มีเฉพาะที่ทำงานเขาก็มีความยากลำบากลูกเขาไม่ได้ไปเรียนหนังสือ สามีเขาตกงานอะไรพวกนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องทำ เราไม่ต้องถึงกับเข้าไปดูแลแทนเขาแต่เราก็ต้องให้กำลังใจเขาแล้วก็หาทางออกในชีวิตให้เขาด้วยในหลายๆเรื่อง
อืม
ครับ
ครับ พอพี่ปุ้มเองบอกว่าอายุ60
ครับ
ขึ้นเลข6เนี่ยดูแลสุขภาพยังไงให้แข็งแรงแบบนี้ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนอยากทราบเคล็ดลับนี้ด้วยครับ
โอ้อย่าเอาผมเป็นตัวอย่าง <laughs> จริงๆแล้วผมต้องยอมรับนะครับคุณตัวจะ
ครับ
จริงๆควรจะออกกำลังกายมากกว่านี้หลายคนก็บอกว่าผมควรจะออกกำลังกายมากกว่านี้แล้วก็ใครดูผมก็อย่าเชื่อผมอย่าเชื่อผมในแง่ที่ว่าไม่ออกกำลังกายแล้วมีความอยู่ได้ นะครับผมเองก็ต้องเริ่มเดินมากขึ้นเริ่มออกกำลังกายมากขึ้น
ครับ
คือไม่ได้ถึงกับออกไปเล่นกีฬาอะไรต่างๆนานาแต่ก็เดินเครื่องเดินอยู่ที่บ้านอะไรพวกนี้
ครับ อืม
ก็เริ่มทำมากขึ้นทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่าชีวิตผมเนี่ยทำงานหนักมาตลอด
ครับ
จากการเมืองจากรับราชการจากธุรกิจอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไม่ค่อยได้ มันเป็นข้อแก้ตัวที่ไม่ดีก็คือบอกว่าเหมือนกับงานเยอะแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเริ่มออกกำลังกาย
ครับ
แล้วพอเรา 60เนี่ย
อะไรที่ทำให้เราหันมาออกกำลังกายพี่ปุ้ม
มันเริ่มช้าลงคุณตัว
อืมตามอายุ
เมื่อก่อน 40 30 40เนี่ยมันคล่องตัว
ครับ ครับ
50เราก็ยังมีความรู้สึกว่าโอ้ยเราเอี้ยวตัวได้จับทำยกของหนักได้ เมื่อก่อนเนี่ยทำไมที่เปิดร้านใหม่ๆเนี่ยช่วยกันจัดโต๊ะยกโต๊ะเราก็ช่วยกับเขา
ครับ
เมื่อวันก่อนย้ายโต๊ะกันอีกรอบนึงผมเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยยกไม่ไหว
ครับ
ไอ้พวกลูกน้องที่มันหนุ่มๆกว่ามันยกได้แข็งแรงกว่าเรา แล้วเราก็ยกเราสู้เราช่วยเขาไม่ได้มากเท่าที่ควรเราก็เริ่มรู้สึกว่า
ครับ
เราก็คงไม่กลับไปแข็งแรงเท่านั้น แต่ว่าถ้าจะเดินเหินขึ้นบันไดลงบันไดแล้วเริ่มเหนื่อยเนี่ยมันคงไม่ใช่ละ เพราะเราก็อยากที่จะ มีชีวิตที่ยาวแต่ว่ามีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ยมันต้องแข็งแรงด้วย ถ้าเกิดมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วเรานอนติดเตียงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นภาระลูกหลานเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเริ่มคิด แต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย คนที่เล่นกีฬาที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยก็ทำต่อนะครับอย่าหยุด
ครับ
คนที่อายุ 30-40 แล้วยังไม่ค่อยได้ออกกำลังกายผมแนะนำว่าทำเลยเพราะว่า กล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้แข็งแรงอย่าปล่อยตัว อย่างผมถึง60นะครับแล้วก็เริ่มใหม่มันไม่สนุก
ครับ
มันไม่สนุกครับ
ครับแต่ไม่สายครับไม่สายที่จะกลับมาดูแลสุขภาพของเราไม่สายกับการทำธุรกิจ
ก็ไม่มีอะไรสาย
นะ
ไม่มีอะไรสายเพราะว่าเรายังเดินได้เนี่ยเราก็ต้องออกกำลังกายได้
ครับ เออนะครับครับๆๆครับสุดท้ายนี้คุณสุรนันท์จริงๆพอผมทราบว่ามีโอกาสจะได้สัมภาษณ์คุณสุรนันท์ผมกะมาบอกเรื่องหนึ่งเลยครับผมจะบอกว่าผมชอบแกงใต้ของร้านมากเลยตอนสมัยตอน
ถูกไหมฮะ
G Tower ผมได้มีโอกาสทาน
อ๋อสมัย G Tower
ผมไม่แน่ใจว่ามีขายทุกที่ไหมตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นเนี่ย
ไม่มีใช่ไหมครับ
เราเริ่มทดลองที่นั่นแล้วเราก็เริ่มขยายนะครับคือผมได้เชฟจากภูเก็ตมาคนซึ่งเก่ง
ครับ ครับ
นะฮะ
อร่อย
เป็นคนภูเก็ตแล้วก็ทำได้ดีมาก
อร่อยครับ ครับ ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็ไม่อยากบอกคุณตัวว่าเมนูนั้นไม่มีแล้ว
อ้อเสียดายครับ
แล้วก็พยายามที่จะเอากลับมาใหม่แต่ว่า
ครับ
ตอนนี้ เนี่ยทางธุรกิจเราก็ต้องลดเมนูลดค่าใช้จ่าย
อาครับ
นะ แล้วถ้าถามว่าเรามีแกงใต้แล้วสู้คนอื่นได้ไหม คนที่เขาทำร้านแกงใต้เราคงสู้เขาไม่ได้นะครับแต่ถ้ามันอยู่ที่
ครับ
G Tower ตรงนั้นมันไม่มีไง
อืม
แล้วพอดีเรามีเชฟเราก็เป็นโอกาส นะฮะก็คงต้องทำกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ้อนะครับ
ขอบคุณที่ยังเป็นแฟนอยู่
ครับๆๆ ยังเป็นแฟนอยู่ครับผมจำได้ตอนนั้นผมนั่งกินข้าวแล้วก็ดูบรรยากาศในร้านไปเห็นคุณแม่มากับคุณลูกแล้วก็มาซื้อพวกเบเกอรีเพราะว่าไลน์เบเกอรีของเราผมเชื่อว่าทุกคนแบบคงจะรู้ว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่พอคนเข้ามาทานปุ๊บอะไรเอยเนี่ยเราเห็นบรรยากาศของอาหารเช้าอะผมว่ามันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะของคนที่ไปนั่งคาเฟเนาะ
ใช่ ตอนนี้เรา
เออ
ก็ได้ลูกค้ากลุ่มนั้นอยู่ยังเป็น all day breakfast ยังเป็นอาหารเช้าอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะพูดเรื่องจิตใจเนี่ยพอเราเห็นลูกค้ามีความสุขเราก็รู้สึก
ครับ ครับ
สบายใจแล้วก็มีความสุขไปด้วย
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราดีใจด้วยแล้วก็ดีใจให้ที่ร้านกลับมาเปิดนั่งได้
ครับ
อย่างน้อยเราก็มีโอกาสนะฮะเราก็มีความหวัง ผมว่าที่สำคัญสำหรับจะฝากไว้ตอนท้ายนี่ก็คือยังหมดความหวัง
ครับ ครับ
นะครับยังหมดความหวังทุกคนเนี่ย เงื่อนไขชีวิตไม่เหมือนกันหรอก
ครับ
หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยคุณสุรนันท์ ก็ทำอะไรมาเยอะก็อาจจะประสบความสำเร็จแต่จริงๆเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยมันก็มีความทุกข์ทรมานกันทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหมดความหวังแล้วก็เดินหน้าต่อไปเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเอง
อืม คร
ครับ
ขอบคุณกำลังใจจากพี่ปุ้มสุรนันท์ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับพี่ปุ้มขอบคุณครับ
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ ฟังจากพี่ปุ้มแล้วมัน ก็เหมือนเปิดหนังสือ หลายๆหน้าย้อนกลับไปดูว่าเราเคยผ่านอะไรกับชีวิตมาบ้างต่อให้เราเจอเรื่องที่ตกต่ำแย่สุดขนาดไหนเราเคยผ่านมาแล้วมันก็จะเป็นอีกหนึ่งบทที่มันผ่านมาต่อจากนี้เราจะเปิดหนังสือหน้าต่อๆไปยังไงมันอยู่ที่ตัวเรากำหนดแล้วนะครับก็ส่งกำลังใจ ทั้งพี่ปุ้มส่งผ่านมาทาง FM 96.5 ให้กับคุณผู้ฟังผ่านรายการบอกเล่า965 ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะครับอย่าลืมกลับมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มกับทีมงานบอกเล่า965 นะฮะขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังทั้งทาง FM 96.5 รวมทั้งผ่านทางออนไลน์ทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้ผมตั่วสุทิวัส หงส์ภูนิพัฒน์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รายการบอกเล่า965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk